สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่า เวลาเที่ยงๆ บ่ายๆ จักหน่อย มื้อนี้แม่นุ้ยสิพาพี่น้องมาหาก่นอีปู พ่อแหลมก็มา จักอยู่ไสบุ เดี๋ยวนำหากันก่อน ทีแรกว่าสิมาหาปลาข่อนพี่น้อง มาละมิดอิ่มซิมอยู่ บ่มีหยัง เฮาก็เลยเปลี่ยนแผน เพราะว่าเฮาเอาเสียมมานำ เฮาเลยสิมาหาก่นอีปู เดี๋ยวนำหาอีพ่อก่อนพี่น้อง อยู่แจใดบุ ลาวบ่อยู่ซื่อๆ ดอก ลาวชวนแม่นุ้ยมาหาแนวเฮ็ดจนได้ล่ะ ลาวว่ามันนานมืดนานค่ำ แม่นุ้ยก็เลยตกกระไดพลอยโจน ได้มานำ ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย ไปนำหาอีพ่อก่อน เอา เห็นแล้วพี่น้อง พ่อ เฮล
เฮล เฮล เฮล
ทำอะไรน่ะ
ก่นปู
ก่นปู ไปก่นคันแทเขา เขาไม่ด่าเอาเหรอ
โอ้ย เดี๋ยว
ได้จักโตไป
ได้สองตัว
สองตัวยังไง ในกระสังจักตัวแล้ว
โอ้ย ฮู้
ฮะ เมื่อยบ่พ่อ เมื่อยบ่ ถ้าเมื่อยก็เซาเด้อ อย่าไปขุดคูเพิ่นหลายเด้อ เมื่อยแล้วติ
ขุดโลด ขุดโลด เดี๋ยวจะไปจอด
เอ้า
มา
โอ้ มันเป็นตาบ่ถึงดอกนี่
ถึง
บ่ถึง
ตาเขาบ่เห็นหุง
มันเลิกแฮง มันเอาบ่ได้ พุ้นน่ะ จึงปึงไปอยู่พุ้น
เห็นบ่ ถึงผงแล้วดิ
ถึงผงแล้ว แต่ว่ามันสิเอาได้บ่
ได้ จะสับเด้อ
ฮะ เฮ็ดคนบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย คุณ
สับแล้ว
สับแล้ว
โอ้ย มีน้ำบ่
เอา คือบ่ไต่ออกมา
จกเอา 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 มันสิแตกว่ะ
เจ้าจกเบิ่งพ่อ
อ๋อ
แขนหนูบ่ถึงหรอก เปลี่ยนกันละพี่น้อง เห็นบ่พ่อ ฮะ
เห็น
ปาดมาเลิกแท้ กองดักจุดปูดแล้วบัดนี้ ได้ไป แม่ง พี่น้องเอ้ย
บักเยอะ
บักใหญ่เลย
ซ้ำกันแล้ว
จือ ใส่เบิ่งดูในกระสังน่ะ
อี
พูด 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 ได้หลายแล้วเด้พี่น้อง พูดน่ะ อุ้ย แต่ว่าเมื่อย เลิกแฮง มาขุดอีปูพี่น้อง เลิกเลิก ขุดแล้วก็ถมให้เพิ่น ได้หลายโตแล้วพี่น้อง 10 กว่า เดี๋ยวเป็น 10 แล้ว ฮะ
แล้วแลง
แล้วแลงแล้วอะค่ะ แดดฮ้อนแฮงเด้อพี่น้อง ทั้งแดดทั้งลม ท่งนามื้อนี้ เปลี่ยนทางเลย มี มาทางบ้านยายย้อน อ้าว ถือกล้อง มาทางบ้านแม่ปีมา หลังบ้านแม่ปี เอ้ย เอ้า
เพิ่งแล้วนะ
ฮอดแล้ว
โอ้ย คือตื่น
ดังขวกวันหนึ่ง เห็นบ่พ่อ เอาได้บ่ เอาเสียมเต่าอีกบ่ ออกลมบ่ เอาบ่ได้พี่น้อง ต้องใส่เสียมเต่าออกอีก หากิน หาอยากหากินพี่น้องเอ้ย ไผกลัวอยู่ซื่อๆ นี่ อันนี้ก็ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
พอดีๆ นี่แหละ
ว้าย
เอา ให้มันขุดพี่น้อง วันนี้ยายหนุ่ย นี่เป็นผู้ขุด เปลี่ยนกันขุด
ฮูนี่บ่ได้ดอก มันเป็นหิน มันเป็นหิน
เป็นหิน
ใส่
มันเป็นหยังก็
เป็นหิน
แต่ละหั่งอยู่
ใส่ ว่าหั่งอยู่นี่บ่
ยังเห็นอยู่
ไหน อยู่แถวๆ เจ้าอยู่นี่ล่ะ โอ้ย ตัดไปก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันสิได้กินบ่นี่ แต่ว่าเฮาได้พออ่อมแล้ว เพราะว่าเฮามาโดนเติบแล้ว เฮาถ่ายไว้แล้วบัดนี้ เฮาวางกล้อง เบิ่งฮูเก่าเขากลนสั้นดิ่งๆ แม่หนุ่ยวางกล้องไว้มันบัดตัดเองแม่พี่น้อง
บ่เห็นทำฮูไปทางใด
ฮะ ฮูมันสั้น มันสักกิ่งดิ่งลงไป ได้หลายตัวแล้วพี่น้อง แดดฮ้อนแฮง บ่เมื่อยบ่ ค่อยร้องเพลงอยู่ ฮะ เมื่อยคือร้องเพลง เมื่อยเขาก็อยู่ซื่อๆ ตัว อ้าว สู้ๆ เต้าแหลม เหนียวเป็นตาหน่ายเด้อบัดนี้ โอ้ย ได้กินบ่น้อฮูนี่ เห็นฮูบ่พ่อ <laughs> บ่คือดอก ไปหนี หนี หนี ถ้าสิติดแฮงปานนี้ มันบ่เห็นฮูเด้พ่อ ถ้ามันเป็นตม ได้บ่พ่อ
ได้
พี่มาเอาฮูพี่ มันหักฮูบ่ใหญ่ล่ะ นั่นฮูหนึ่ง นี่ฮูหนึ่ง เอาฮูนั่นก่อนก็ได้ ค่อยมาเอาฮูนี่ นี่ นี่ พี่ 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 ม่วนลึงคิงอยู่นี่ เนี่ยก็ไปทางดิน ขวางทางดิน เห็นฮูกบ ฮูนี่ไป นี่ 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 แกนบ่
ยับออก
พ่อ พ่อ นี่ฮูหนึ่งพ่อ
เฮ้ย
นี่ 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 เอา คือนั่งใกล้กันแท้บัดนี้
มันก็บ่เป็นหยังดอก
ฮะ คือมานั่งลงไกลแท้บัดนี้
เป็นหยัง
ฮะ หาก้นอีปู ได้อยู่จ้า มันหักมีไอ ว่าสิมาหาปลาขอน มันหักบ่ได้ปลาขอน ฮะ ยายอ้วนกับพ่อยายแหลมนี่ล่ะ ฮะ พี้แล้วเฮือนแม่เฒ่าพี้ จ้า บ่ บ่มี บ่ บ่ อ้ายบ่มีหยังบ่อนจักโต นี่พี่น้อง นี่ผลงาน ได้พอได้ป่นนี่ล่ะ นั่นล่ะ จ้า นี่พี่น้อง ฝีมือเด้นี่ ฝีมือล้วนๆ สองตายายนะคะ โอ้ย เมื่อยล่ะ อันฉันก็เซาหาบหาบอยู่นี่ ขุดอีปูบ่ได้พอห้าโตดอก นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ฝีมือ ฝีมือพ่อแหลมกับแม่นุ่ยค่ะมื้อนี้ พากันมาหาอยู่ท่งอยู่ท่ามื้อนี้ มื้อบ่แดดบ่มาเด้ คิดจังได๋พ่อพากันมามื้อมันแดด
มื้อใดสิบ่แดดเด้
เมื่อยบ่พ่อ
โอ้ย หมอมันอยู่ซื่อเนาะ
สิเซาแล้วล่ะพี่น้อง พอได้กินล่ะ เฮาบ่ได้เอาลงเอาหลาย เฮาเอาแค่พอได้กินเนาะพ่อเนาะ
แม่นตั๊ว
บ่แม่นว่าเจ้าของเมื่อยบ่ <laughs> บ่เอาหลายดอกพี่น้อง เอาแต่พอได้อยู่ได้กินก็พอ เอาไว้หากินมื้อรุ่นนำ เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิกินมื้อหนึ่งมื้อเดียว เอาไว้กินหลายๆ มื้อหลายโดนๆ เฮาก็เอาแต่พอกินเนาะ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าพี่น้อง เปลี่ยนทิศทางเลยมื้อนี้มาทางบ้านหลังบ้านแม่ปี
ถ้าแม่ปีเลย
นี่ล่ะ
แม่นเบิดอยู่
ถ้าเว้าก็คือมื้อนี้เฮามากินทางหน้าบ้านแม่หนุ่ยเด้อ ตรงมาเลยทางหน้าบ้านแม่หนุ่ย ขี่ตรงมาเลย อ้าวพ่อ เฮาก็สิเมือบ้านตั๊วเนาะ เฮาได้พอกินแล้วเนาะ
เมือตอนแล้ว
อ้าว เอามาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ อีปูได้หลายปานใดมา เฮาสิเมือบ้านแล้ว เกียกขี้ดินรอบอ้อมพี่น้อง สองเฒ่า เอาสำหรับมื้อนี้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเข้าบ้านพากันหาอาบน้ำอาบท่าก่อน
ย่างมาหยังล่ะ
ย่างมาถามว่าแม่นผู้ใด อ้าว
แป้งบ่
เอาปะพ่อ เอาไว้ส่ำนี้เนาะ เอาเว้านำเพิ่นได้ไหมล่ะ ไปปั้น โอ้ย เฮ็ดหยังอีกนั่น สิปั้นหยังน่ะ ฮะ
เฮ็ดอีปู
เฮ็ดอีปู
เออ
เอาเฮ็ดอีปูคือสิเฮ็ดเอาปั้นดินเหนียวเล่นปั้นเด็กน้อยล่ะพี่น้องบัดนี้ เอาสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เข้าบ้านหาอาบน้ำ
ส่ำนี้เมียแล้วพี่น้อง คนอีปูเมื่อยแล้ว
จ้า
เออ คลิปหน้า
พ้อกันใหม่เนาะ
ว่ากันใหม่
สำหรับมื้อนี้ สำบายดีค่ะ
สำบายดี สำบายดี สำบายดี